สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเล่นเกม Rise of Apollo นะครับ ทุนหมื่นห้า ซื้อฟีเจอร์นะ จะซื้อหนักเลยนะครับ ซื้อที่หมื่นห้าเลย มา จัดไป หัวใจเลยครับ ซื้อทีเดียวหมดหน้าตัก หมดหน้าตักไปเลย ได้ scatter มาห้าตัวครับ นะ จะได้สิบสี่หมุน ถือว่าโอเคครับ มาห้าเกมนี้ลุ้นหมุนเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะ ขอให้มันต่อเนื่องสวยๆ ตัวแพงลงที่ท้ายๆอ่ะ สวย ต่อเนื่อง โอ้โห เน็ตค้างนิดหน่อยครับ ดี อยากได้ไหอ่ะ อยากได้ไหคูณสิบห้าเต็มจอ เมื่อกี้แถวสองแถวหนึ่งขาดอยู่นะครับ นะต่อเนื่อง อาการยังไม่ค่อยดีครับ ซื้อหมื่นห้าได้ขึ้นมาสองพันสามนะ ยังขาดทุนเยอะอยู่ อันนี้ไม่ต้องสะสมตัวคูณนะครับเกมนี้ คือลุ้นดอกเดียวโดนจังๆได้เลย เกมนี้ช่วงแรกที่ผมเล่นนี่ผมมีปัญหาเกมนี้มากนะ เข้าเนื้อบ่อยมาก ขอให้วันนี้เป็นวันของเราครับขอให้วันนี้เป็นวันของเรา อาการไม่ดีเลยครับ เฮแถวหน้า เฮแถวหน้า เฮ้ยสวย เฮเยอะอยู่คูณเก้า สี่พันกว่าครับ ถือว่าโอเคอยู่ ได้คืนมาบ้างรางวัลก้อนโต ห้าพันห้าร้อย มา สิบ ในคิวด้วย สิบด้วย คูณสิบสองนะ ขอ อุ้ย หาย โอ้ ลงแค่สามแถว เอ้ย ของถูกอีกแล้ว คูณสิบห้า ขออุ้ย ได้คิวอยู่ เปลี่ยนเป็นตัวอะไร โอ้อุ้ย ได้ได้ได้ ได้ของแพงอยู่ <laughs> มา ตอนนึงตอนนึง ขอเคแถวสอง เคเยอะอยู่ อุ้ย สวย เก้าพันเก้า มา เอ้ย บอกแล้วหมุนเดียวรู้เรื่อง <laughs> สองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ กำไรแล้วนะ เฮ้ย กำไรเท่าตัว อุ้ย หมุนเพิ่ม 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 โอ้ไม่ได้ เฮ้ย ไม่เป็นไร มีลุ้นอยู่ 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 โอ้ยไม่ได้เอ้ยได้เคอยู่ มา ยังมีช่องว่างอยู่สองช่องนะครับ ขอ A แถวหนึ่งก็ได้นะ หรือ scatter ลงมาเลย โอ้ไม่ลง ไม่ลง ไม่เป็นไรครับ กำไรเท่าตัวอยู่ โอ้ย สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบถือว่าดีครับ ซื้อหมื่นห้า ว่าใจซื้ออีกรอบดีกว่า ไม่พอใจครับ โลภโลภ โลภมากครับ โลภมากครับ scatter สี่ตัวอีกแล้ว มาสิบสองหมุน ขอแจ็คแถวสอง ไม่ได้ครับ อือหือน่าจะต่อเนื่องยากนะดูจากตรงนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย ต่อเนื่องอีกดิ เฮ้ย สวย เฮ้ย ขอหายแถวสาม อือหือ ไม่ได้ โอ้โห คำอวยพรของ Y เพิ่งมานะครับไปแล้วไม่มีมาเลย เปลี่ยนเป็น Y หมด ได้ K อยู่ K เยอะอยู่ครับ แต่น่าจะต่อเนื่องยากนะ โอ้ย แจ็ค โอ้โห ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับคำอวยพรของ Y เมื่อกี้ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ได้หายครับ เปลี่ยนเป็น Y อันนี้เปลี่ยนเป็นแจ็คได้ได้ต่อเนื่อง เปลี่ยนเป็น Y ครับ ได้ K ต่อ ขอ เอ้ย โอ้ได้โล่ หนักอยู่หนักอยู่ A แถวหนึ่งดิ เฮ้ย สวยต่อเนื่อง A แถวหนึ่งดิ อืม โอเคครับ ก้อนโตหกพันเก้าเอาครับ ยังพอมีหมุนเหลืออยู่ ซื้อนี้ยังไม่กำไร เอ้ย ได้ A เยอะอยู่ กำไรแล้วครับ ซื้อนี้ก็กำเฮ้ย ได้ Q เปลี่ยนเป็นเฮ้ย เยอะอยู่ เปลี่ยนเป็น Y ได้ K ต่อแน่นอน มีโอกาสได้หมุนเพิ่มไหมเหลืออีกสองตัว อืม ต่อเนื่องครับ หมุนเพิ่มเราไม่สนใจเราสนใจแตกหนัก อุ้ย ได้ Q คูณสิบห้าแล้วนะ แต่โอกาสขอแจ็คแถวสาม โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ แต่ว่าได้ super mega หมื่นสี่พันกำไรเน้นๆครับ ตอนนี้ ขออีกทีนึงได้ไหมไปถึงคูณสิบห้าอีกทีได้ไหม คืออยากได้เยอะกว่านี้เยอะเลยอ่ะ โอ้โห อาการไม่ดีครับ ได้คิว ขอไอ้ใบไม้ข้างหน้าดิ ใบไม้อะเอ้ย สวย ได้มาพันสี่ขอเคแถวสาม เคแถวสาม สวยได้เคครับ เปลี่ยนเป็น เอ ดิ ขอ อุ้ย ถ้าได้สิบแถวสองหรือไม่ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ คล้ายๆธนูอ่ะ อุ้ยสองหมื่นเก้าสามร้อยสิบ โอ้ ถือว่าดีครับ ทุนหมื่นห้านะ เปลี่ยนมาเป็น สี่หมื่นห้าพันครับ จบที่สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ถือว่าดีมากครับ ผมว่าผมเลิกเลยว่ะ ฝากกดไลค์ ฝากคอมเมนต์ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ